มา พันตับให้เบิ่งก่อน <coughs> ผ้าขี้ริ้วพันตับ กรอบนอกนุ่มใน ซาซิมิครับ ซาซิมิอีสาน นี่ พันไปเถอะ มาครับ อืม เอาสิ อันนี้ครับ ปึ๊บแป๊บปึ๊บแป๊บ อันนี้ก็หวาน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ขู่สุคนนะครับผม วันนี้ครับมาพบกับช่องนะครับหนุ่มแซม Channel นะครับผม วันนี้เราจะมากินอาหารสิงโตครับ ซอยจุครับพี่น้องนะครับผม อ่า มีตับครับสดๆครับ ครับผม ครับผักขี้ริ้วครับอันนี้มาผักขี้ริ้วพันตับครับ ให้มาสดๆเลยครับ ครับกับเนื้อครับ เนื้อสดๆนะครับผม อ่า ผักแก้มเราก็มีครับ หมักแตงครับผม อันนี้ผักกาดครับ อันนี้ผักกาดเนี่ยผักกาดตีนมีบ่บ้านผมเอิ้นนะ มีผักกาด ปลาซาบิครับ มีพริกครับลูกโดดครับผม นะครับผม อันนี้มีผัก ผักหอม ผัก อ่า หอมเปรย์ครับ ครับสะระแหน่ อ่า มาเฮ็ด น้ำจิ้มเลยครับผม แจ่วเพียครับ แจ่วเพีย มีดนี่ครับ ใส่ไปน้อยหนึ่งครับ ใส่เพียลงไป อันนี้บี บีขวดครับ น้ำบีสดบ่ได้ ใส่ตามมักครับ ผู้ใดมักขมก็ใส่ขม นี่ขมจนย่างเดาครับ กาดพริกป่นก่อน อ้าหัวมันคือบนลืม มาเผ็ดใส่เผ็ดเลยครับ ยังจวดจาด ยัง ข้าวคั่วครับขาดไม่ได้ครับ มาครับผมนัวครับผม ใส่หลายแสบหลายครับ น้ำปลาครับ คนครับผม สูตรเข้มข้นครับสูตรนี้ อืม ได้การครับ ใส่ลงไปอีก เคียงหน่อยซอยสะ หอมลงไป ลงไปครับ มาพี่น้อง แจ่วคือคนเลยเดี๋ยว ขดดีขนาดแจ่ว หยอดเล็กน้อยครับ ถ้าผมได้มัก เข้มกับใส่เข้มครับ นี่มักนัว ใส่นัวลงไป ปลา อืม สุดยอดครับ มาเอามาลอง มาครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ครับ มาลองตับก่อนเลยนะครับผมนี่ ให้ไม้สด ก่อนขอโทษขออภัยนะครับสำหรับคนที่บ่กินดิบเนาะ ครับผม นี่เป็น อาหารอีสานครับ มา พันตับให้เบิ่งก่อน <coughs> ผักขี้ริ้วพันตับ กรอบนอกนุ่มใน ซาซิมิครับซาซิมิอีสาน พันนะเถอะ มาครับ อืม ดูสิ อันนี้ครับ ปึ๊บแป๊บปึ๊บแป๊บ อืมหวาน อืม ดอกดังมิ้นเลยครับ อ่ะ ก็พักหนึ่งนะ นี่ครับ ผักขี้ริ้วต้องสีก่อนสิ เอาไปซอยมันสิ มันสิบ่เป็นตอน มันสิเละไปเลย อืม เยี่ยมหน่อย หาเขา อ่า ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยตับครับง่ายๆ นะครับ อืม อืมอืม อ่าเขาติดมือเล่นกินดินมากเลย พัดเหนียวนะ นะ ปาดเอาสดๆเลย ตอนที่ใหญ่ๆครับ เอาสดเลย ขุยขึ้นมาเลย อืม หอมตัวครับ เขาเพิ่งจะปั้นงานมาเลย ติดมือ มาก่อน ใส่กับเนื้อมันก่อนนะ ใส่เบิ้ง นะครับ ป๊าบ ป๊าบใส่ประมาณสามอัน ปั๊บ พันเข้ามา มา คุย อืม พอเขายำมันนี้แล้ว ยำผักชีแล้ว มาพอตับ มาพอเนื้อ หวานจุ๋ยครับพี่น้อง ครับ หวานจุ๋ย ถ้าเราอยากกินเขาก็ปาดเอง ปั๊บขึ้นมา อุ้ยตับขึ้นมาเลย นะ อืม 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 ผักกาด รู้เรื่องเลยผักกาด ผักดังวังๆ พันผักเข้าไปครับ เนื้อมาลองกัน เนี่ยมีดยังบ่ได้แกะป่ายออก ใหม่ๆครับใหม่ๆสดๆมีดก็ยังใหม่ ทำลูกเต๋าครับ ระวังครับ เตาสี่คูณสี่มันมา มันจังคักกันนะ มาครับพี่น้อง ครับ มาซอยจูมกัน ต้องขอโทษขออภัยนะครับสำหรับคนที่บ่กินดิบเนาะ นะครับผม นี่ก็เป็นอาหารอีสานครับอาหารพื้นบ้านครับ ซอยจุนะ ตับ แบบสดๆครับพี่น้อง มา มาพันไม้มันก่อนนะ พันให้พ่อพี่น้องเบิ่งก่อนนะ ครับ บอกเลยคำเดียวครับ แซ่บ อืม บางคนว่า อืม ถ้ามีซอยจุนี่บักสองซ่ามาเด้นะขาขี้กระตือ ครับครับ อืมเอากินเนาะ สมซื้อข้าวเหนียว สดนะพี่น้องเลย อืม ครับครับพี่น้อง ต้องลองครับพี่น้องครับ ไปลองเด้อ แบบนี้ อืม เนาะ โอ้จับหวานให้พี่น้องมันก่อน นี่ครับ อืม สมชื่อมันอย่างนี้ครับ ตับหวาน หวานน้ำล้ำ อ๋อ เปิดเขาไป สามห่อ กับผู้ใด อยากจะเฮ็ดนะครับกับ เฮ็ดตามวิธีผมก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าเอ่อคน มักแบบว่ามีเพลี้ยหรือว่ามีน้ำหลายครับ ได้คือกันก็ใส่เพลี้ยไปหลายๆครับผม สำหรับคลิปนี้ของผมก็บ่เบิดเนาะอันนี้ก็ซื้อมา แบบโลครับผม นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงอกแรงใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ